เอาแบบนี้ทุกคนนะดูจะสรุปให้แบบง่ายๆนะคะ ว่าทำไมมันต้องเป็นรุ่นนี้ค่ะ นี่คือแท็บเล็ตของหัวเว่ยนะคะ ที่ในราคาหมื่นต้นๆนะ ชื่อว่า MatePad สิบเอ็ดจุดห้า สองพันยี่สิบห้า เอาง่ายๆ ตัวนี้เนี่ยเป็นแท็บเล็ตราคาหมื่นต้นๆ แต่คุณได้รับประสบการณ์แบบ พี ซี level ที่หัวเว่ยพยายามจะนำเสนอให้กับคุณนั่นเองนะคะ รวมถึงมี Huawei Notes นะคะไว้จดโน้ตต่างๆ ได้สบายและที่สำคัญมันใช้ Go Paint ได้ทุกคนฮัลโหลวาดรูปแบบตัวแพงๆได้เลยนะคะรองรับทั้ง Smart Keyboard ทั้ง Huawei M Pencil เรียบร้อยนะคะวันนี้จะไปรีวิวตัวนี้กันค่ะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา และนี่ก็คือสเปคทั้งหมดของ Huawei MatePad สิบเอ็ดจุดห้า สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะคะโอ้โห ก็จะเน้นมาในเรื่องของแบตเตอรี่แหละ เครื่องประมาณนี้นะคะแบตเตอรี่ให้ไป หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์อเนะคะ แล้วก็น้ำหนัก ห้าร้อยสิบห้า กรัมนะคะ แล้วก็ความบางแค่ หกจุดหนึ่ง มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะคะ รวมถึงตัวหน้าจอเนี่ยก็ให้มาถึง สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนี่แหละ แต่เป็นอัตราส่วนแบบ สามต่อสอง นะคะ สองจุด ห้า เค แล้วก็รองรับนะคะพวก พี ซี level อย่าง ดับเบิลยู พี เอส Office นะคะ ทั้ง Writer Presentation Spreadsheet ทั้งหมดนะคะ รองรับ Huawei Smart Keyboard แล้วก็ Huawei M Pencil และรองรับ Go Paint ด้วยนั่นเองค่ะ นั่นก็คือสเปคของเขาทุกคนแล้วก็จุดเด่นจุดขายนั่นเองนะคะ คือเดี๋ยวนี้เนี่ยแท็บเล็ตในราคาหมื่นต้นๆ ปกติแล้วหมื่นต้นๆ เราก็จะได้แต่ตัวแท็บเล็ตมาถูกต้องไหมแต่อันนี้เราได้ Huawei M Pencil Generation ที่ สาม คุณได้ Smart Keyboard ด้วย คือความเต็มที่ของหัวเว่ยในการพยายามจะขายแท็บเล็ตเนี่ยนดุจเองเนี่ยนะก็สัมผัสได้ว่า อืมก็มีความตั้งใจมาก โดยเฉพาะในเรื่องของ พี ซี level ที่พยายามโปรโมทมาตลอดอย่างต่อเนื่องว่า ฉันพยายามจะให้ประสบการณ์แบบ พี ซี level ให้ได้ แต่นิดนึงละกันคือไอการตั้งชื่อพี่เนี่ยนะคะ มันก็แอบจะใกล้กันไปนิดนึงบางทีก็จะแบบเขาแล้วชื่ออะไร Huawei MatePad สิบเอ็ดจุดห้า Huawei MatePad สิบเอ็ดจุดห้า New คราวนี้ Huawei MatePad สิบเอ็ดจุดห้า สองพันยี่สิบห้า แล้วคนจะถามว่าพี่มันชื่อมันคล้ายกันหมดเลยมันต่างกันยังไง คืออย่างนี้เดี๋ยวสรุปให้ฟังสั้นๆแล้วกัน คือตัวนี้เนี่ยนะคะความแตกต่างก็คืออย่างแรกเลยคือหน้าจอ Paper Matte นะคะเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นั่นเอง เออ นี่คือเป็นหน้าจอแบบใหม่เลยนะคะที่ทำให้เราเนี่ยถนอมสายตาแล้วก็ได้รับประสบการณ์ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะปกตินดุก็อวยไส้แตกอยู่แล้วสำหรับ Paper Matte นะคะแต่ว่านี่ก็คือเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ แล้วดีขึ้นไปอีกนะคะรวมถึงรุ่นนี้มี Go Paint ในการที่จะวาดรูปได้ในระดับมือโปร ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเราจะใช้ Go Paint เนี่ยจะต้องเป็นแท็บเล็ตในราคาที่สูงนะคะของหัวเว่ยเองก็ตามแต่เนี่ยก็ต้องสูงเหมือนกัน หรือถ้าเป็นระบบอื่นเอาตรงๆคุณก็ต้องซื้อพูดตรงๆนะฮะแต่ว่าหัวเว่ยเอา Go Paint มาวางให้เลยสำหรับคนที่มีงบประมาณประมาณหมื่นต้นๆเนี่ยคุณก็จัดตรงนี้ไปได้เลยนะคะนี่คือ สองอย่างหลักๆที่สำคัญนะคะก็คือคุณได้รับประสบการณ์แบบ ราคาโหดๆแต่ว่าคุณจ่ายแค่นี้ แล้วคุณก็ได้หน้าจอแบบใหม่ด้วยเข้าใจที่ไรยังอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงแล้วกันในเรื่องของประสบการณ์ พี ซี level แล้วกันนะคะประสบการณ์ พี ซี level ของหัวเว่ยเนี่ยก็ที่พยายามจะทำมาตลอดก็คือการโปรโมทคู่กับตัวโปรแกรมที่ชื่อว่า ดับเบิลยู พี เอส นะคะ คือ ดับเบิลยู พี เอส เนี่ยมันก็มีการปรับเปลี่ยนขึ้นมาเรื่อยๆ เมื่อก่อนต้องลงฟอนต์ลงอะไรไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ ก็ค่อยๆพัฒนาไปโดยเฉพาะการ support ภาษาไทยนะคะ คือเจ้าตัว ดับเบิลยู พี เอส Office เนี่ยมันสามารถที่จะเปิดทั้งเอาตรงๆนะ ถ้าเราพูดกันแบบง่ายๆ Word PowerPoint Excel เนี่ยได้ทั้งหมดนะคะ คือเปิดมาได้หมดแก้ไขได้หมดเลย หรือคุณอยากจะสร้างขึ้นมาใหม่นะ ก็มีให้คุณเนี่ยได้ใช้งานกันส สบายๆนะคะดังนั้นใครที่เป็นคนที่ทำแนวเอกสารเนี่ยนะคะคืออยากจะแบบไม่อยากพกแล็ปท็อปไปอะไรแบบนี้เนี่ยคุณก็สามารถทำงานได้นะคะผ่านเจ้าแท็บเล็ตเครื่องนี้เลย นอกจากนั้นทุกคนเนื่องจากว่ามันพยายามจะพูดถึงเรื่องของ พี ซี level function ใช่ไหมคะคือคุณก็สามารถที่จะแบบใช้งานเมาส์ได้แบบเหมือนคอมพิวเตอร์เลย คุณก็ลากเลย คุณอยากจะแก้งานอะไร คุณก็จิ้มจิ้มเลยมาอยาก spreadsheet เนี่ยคุณสร้างตารางขึ้นมา คุณก็เอาไปใส่ข้อมูลตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดยังไงนะ การใช้เมาส์ก็คล่องแคล่วกว่าการเอานิ้วไล่กดเชื่อนะดุมันคล่องแคล่วกว่า มันมี cursor วิ่งไปวิ่งมาจริงปะล่ะเพราะนั้นเวลาที่คุณทำ spreadsheet เนี่ยหรือว่าตารางเนี่ยนะคะหรือว่าทำพวก presentation เนี่ยแล้วคุณใช้เมาส์ในการใช้งานต่างๆเนี่ยมันทำงานได้ง่ายนะคะฟังก์ชันมันครบแล้วว่ามุมมองที่ใช้เนี่ยมันเหมือนแล็ปท็อปนะคะที่พกพาได้สะดวกสะดวก คือตอนนี้เขาก็มีการจับมือร่วมกันกับ DeepSeek มากขึ้นนะทางหัวเว่ยเนี่ยก็คือเอาง่ายๆ คือให้ DeepSeek เนี่ยเป็นตัวเขียนข้อมูลต่างให้กับเราอ่าเขียน prompt ว่าช่วยเขียนตารางข้อมูลนี้ให้หน่อยช่วยสรุปข้อมูลให้หน่อยช่วยอะไรอย่างเงี้ยหน่อยแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยไปใส่นะก็เป็นข้อความใช่ไหมคุณก็ไปใส่ ดับเบิลยู พี เอส แล้วคุณก็เอาไปแก้ข้อความต่างๆ นานาได้หมดเลยนะคะคือมันเปิดไฟล์ได้หมดอะไฟล์ document ไฟล์อะไรที่แบบที่คุณเคยใช้ในแบบพวก Office ต่างๆนะคะมันก็สามารถเอามาเปิดในนี้ได้เลยนะคะนี่ก็คือสิ่งที่หัวเว่ยเนี่ยพยายามจะให้ประสบการณ์ว่าเออเนี่ยถ้าคุณซื้อหมื่นต้นๆเนี่ยคุณก็จะเอาสิ่งพวกนี้เนี่ยไปใช้งานได้นั่นเองนะคะในตัวแท็บเล็ตของเขาคราวนี้พูดถึงตัวของ หน้าจอบ้าง Paper Matte นะคะเป็นหน้าจอที่ดูอวยแแตกสุดเพราะว่าเนี่ยอย่างตอนนี้ดูส่องเข้าเนี่ยส่องเข้านี่เลยไฟสตูดิโอป่ะมันก็ยังไม่ได้เป็นดวงดวงขึ้นมาเห็นไหมคือมันมีการการสะท้อนแล้วมันเหมาะกับการไปทำงานมากๆนะคะตัวนี้เดี๋ยวพูดถึงเรื่องของหน้าจอแล้วก็ตัวขององศาในการทำงานหนึ่งก็แล้วกันไปหน้าจอก่อนนะหน้าจอของเขาเนี่ย Paper Matte Display รุ่นนี้นะคะเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ แล้วตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น Paper Matte รุ่นใหม่นะคะที่จะช่วยให้เราเนี่ยถนอมสายตาได้มากขึ้นนะคะเทคโนโลยีการเคลือบของเขาเนี่ยหน้าจอเนี่ยจะเป็นเคลือบระดับนาโนนะคะเป็นการแกะสลักป้องกันแสงสะท้อนระดับนาโนเคลือบไว้บนผิวนะกรองแสงได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้ที่เราสะท้อนพวกเวลาเราไปทำงานคาเฟ่อะไรแบบเนี้ยนะฮะอันนี้เนี่ยมันสะท้อนได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่ารุ่นใหม่เนี่ยมันจะมีการเคลือบสิ่งที่เรียกว่า Optical Magnetron Nano นะคะเป็นการเคลือบที่ทำให้ความสามารถในการแสดงผลของ Paper Matte รุ่นใหม่เนี่ยสะท้อนแสงน้อยลงได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเอาเป็นว่าง่ายๆการแสงสะท้อนได้ดีขึ้นแต่ว่ายังคมชัดเหมือนเดิมนะยังสวยงามเหมือนเดิมดูแล้วสบายตาไม่แสบตาคุณเอาไปดูพวก Netflix อ่าได้สบายวิดีโอเนี่ยยูทง YouTube เนี่ยนะเดี๋ยวนี้มันมีวิธีเยอะแยะที่ทำให้สามารถใช้ Google ได้เนี่ยก็เอาไปใช้งานกันได้เลยนะสำหรับตัวนี้ Paper Matte รุ่นใหม่ของเขานะคะถนอมสายตาแล้วก็คุณได้แบบในราคาแบบที่ดีอ่ะเออแล้วว่าหมื่นต้นๆก็ดีอยู่นะนอกจากนั้นเนี่ยไอ้พวกจอแบบนี้มันยังป้องกันพวกรอยนิ้วมือได้ด้วยนะเวลาที่เราทัชเราสัมผัสเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นรอยแบบที่ต้องมานั่งคอยเช็ดตลอดเวลานะคะดังนั้นอันเนี้ยคือความเจ๋งของจอของหัวเว่ยที่ดูค่อนข้างจะชอบมากจริงๆนะสำหรับตัวจอแบบ Paper Matte นะคะนอกจากนั้นเนี่ยตัวจอเนี่ยรองรับนี่ด้วยนะทุกคนนี่ Huawei M Pencil Generation ที่สามใช่ไหมคะก็สามารถที่จะใช้เนี่ยพวกนี้ในการจดได้ผ่าน Huawei Notes อะไรเงี้ยคุณก็จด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 ไปซึ่งการทัชสกรีนของเขาหรือการรองรับ Huawei M Pencil ของเขาเนี่ยคือมันดีมากเลยมัน flow มากนะคะคราวนี้มาถึง Huawei Note นิดนึงแล้วกันปกติแล้วเนี่ยนะคะเวลาที่เราจดโน้ตเนี่ยเราก็จะจดนู่นจดนี่ใช่ไหมแต่ว่า Huawei Note รอบนี้ทุกคนมันมีสิ่งที่เพิ่มเข้ามานิดนึงเขามีสติกเกอร์ด้วยโดยที่เวลาที่เราเข้าไปที่ Huawei Note ใช่ไหมทุกคนเราก็สร้างโน้ตใหม่ขึ้นมาใช่ไหมหลังจากนั้นเนี่ยมันจะมี หัวข้อที่ชื่อว่า Resource Center ทุกคน Resource ก็คือแปลว่าทรัพยากรแปลว่าแหล่งอะไรเงี้ยก็คือมันเป็นเหมือนกับที่เหมือนเป็น market อะเอาไว้โหลดต่างๆทุกคน และคราวนี้มันมีเยอะมากทุกคน มันมีทั้งไอเดียต่างๆ ให้เราแบบแนวน่ารัก แนวสแตมแนวแบบอะไรเนี่ยแบบแนวแบบแรงบันดาลใจประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้คือหน้าปกหน้าปกโน้ตทุกคนดูดิคือหน้าปกโน้ตก็มีเปลี่ยนแบบเปลี่ยนได้อะไรเงี้ยคือแบบเฮ้ยคือมันน่ารักมากเลยอะแบบมันเยอะมากทุกคนแล้วมันมีอะไรให้เราเล่นแบบเยอะแยะเลยนะคะ ซึ่งปกเนี่ยเขาบอกมี หนึ่งร้อยยี่สิบ แบบ คือมันมีให้เราเลือกทั้งสติกเกอร์ cover นะ cover ก็คือตัวหน้าปกเนาะแล้วก็ตัวกระดาษ papers เนี่ยก็มี สาม แบบ มีที่เป็น trending กันสามแบบเนาะคือตอนนี้มันก็เริ่มทยอยมาแล้วเราเห็นว่าหัวเว่ยเองเขาก็เริ่มมีอ่า resource ใน Market ของตัวเองแล้วนะคะมากขึ้นเรื่อยๆนะอ่ะอย่างน้อยก็ทำให้เราไม่รู้สึกเบื่อในการจดโน้ตก็แล้วกันนะแล้วหัวปากกาแล้วก็มีให้เลือกหลายแบบทุกคนจะแบบดินสอปลายปากกาพู่กันอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะฮะรวมถึงการเขียนนะคะเขียนแล้วก็แปลงเป็นตัวหนังสือเนี่ยก็มีให้เราเนี่ยได้ใช้งานเหมือนกันนะคะในตัวของโน้ตก็ใช้งานกับ Huawei M Pencil นี่แหละ Generation ที่สามนะคะตัวนี้นั้นเราได้ประสบการณ์ที่แบบเหมือนกระดาษอะเพราะว่ามันมี paper mat ด้วยแล้วก็เขียนก็ flow ลื่นไหลแล้วพอคุณเอาไปใช้งานกับ Go Paint หรือการวาดรูปเนี่ย อันเนี้ย คือปกติเวลาเราจะซื้อแท็บเล็ตวาดรูปเราคุยกันกันแบบแฟร์ๆว่าพี่อยากได้แท็บเล็ตวาดรูปได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีงบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยคือหมื่นต้นๆคุณได้ Go Paint มาวาดรูปกันทุกคนตัวจอรุ่นนี้เนี่ยนะฮะรองรับในการใช้งานดินสอใช่ไหม Huawei M Pencil ของเขาเนี่ยซึ่งมันดีมากนะฮะในเรื่องของการใช้งานดังนั้นเวลาที่คุณมี Go Paint เนี่ยในการวาดรูปต่างๆได้เนี่ยมันก็ทำให้คุณเนี่ยสามารถประหยัดงบประมาณไปได้เยอะเลยนะราคานี้คุณสามารถวาดรูปวาดนี้ได้แบบเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยทีเดียวนะฮะอันนี้เราชอบมากๆส่วนองศาของตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวเคสของเขาเนี่ยที่ให้มานะฮะมันจะไม่สามารถปรับองศาได้เยอะมากนะก็คือมันจะมีองศาเดียวของเขาเลยก็คือองศาหลักที่มันเซตมาแบบนี้มันไม่สามารถที่จะเลื่อนไปได้อีกถ้าเราต่อกับคีย์บอร์ดนะแต่ว่าเราเนี่ยสามารถถอดคีย์บอร์ดของเขาเนี่ยออกมาได้ทุกคนถอดคีย์บอร์ดมาปุ๊บให้มันกลายเป็นอย่างนี้ทุกคนแล้วเราก็ตั้งได้ไม่จำเป็นต้องมีคีย์บอร์ดคุณก็สามารถวาดรูปหรือเขียนอะไรได้หมดนะฮะเนี่ยแต่ว่ามันจะมีข้อจำกัดนิดนึงก็คือว่าไอ้ตัวเนี้ยมันได้ step เดียวก็คือเวลาที่คุณใช้งานเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบรองรับมือได้แบบว่าองศาเหมือนรุ่นแพงๆที่แบบมันงอแบบเป็นแบบเนี่ยเขียนได้เหมือนที่เราเคยทำให้ดูของ Huawei ใช่ไหมแต่เนี้ยก็คือได้ step เดียวก็คือคุณอาจจะต้องอ่ะถือวาดเขียนหรือวางกับพื้นอย่างนี้นะนี่วางอย่างนี้วางให้ดูนี่แล้วเราก็วาดรูปหรือว่าเขียนอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งอันนี้ก็จะแบบมาตรฐานแหละแต่ว่าการได้ Go Paint เข้ามาช่วยเนี่ยเราคิดว่าจะช่วยยกระดับแท็บเล็ตระดับราคาหมื่นต้นๆของ Huawei ให้ดูน่าใช้มากขึ้นได้เยอะเลยปกติเนี่ยบางคนบอกเออพี่รุ่นนี้ใช้ได้ไหมรุ่นนี้ใช้ได้ไหมเนี่ยบางทีต้องบอกต้องซื้อรุ่นท็อปนะเพราะ Go Paint มันอย่างนี้อย่างนั้นใช่ไหมแต่คราวนี้คุณเอาลงมาตรงนี้เนี่ยโอ้โหเราว่าน่าจะจูงใจคนที่ชอบแนววาดรูปได้อีกเยอะมากๆเลยนะเนี่ยเนี่ยทุกคนบางคนถามว่าพี่มีคีย์บอร์ดแยกมาใช้ได้ไหมนี่ยังใช้ได้อยู่ยังสั่งการได้อยู่นะ เออเจ๋งปะ เธอมันเลิศนะเสียบ Huawei Pencil แบบนี้ได้ด้วยเธอ เออ เข้าใจทำนะ นี่ก็คือจุดขายของเขาแหละทุกคนสำหรับ Huawei นะคะ MatePad สิบเอ็ดจุดห้า สองพันยี่สิบห้า นะคะ ชื่อก็จะประมาณนี้นะคะดังนั้นใครที่สนใจนะเขาเรียกว่าแท็บเล็ตที่ได้รับประสบการณ์แบบ พี ซี level งานเอกสาร อยากได้วาดรูป Go Paint ด้วยอะไรดีๆ แบบนี้นะคะ จดโน้ตต่างๆ รวมถึงดูหนังฟังเพลง ง่ายๆนะคะ สบายๆ แบบคล่องแคล่วซื้อให้เด็กๆใช้หรือว่าซื้อให้ตัวเราใช้ก็โอเค แล้วก็ที่เราสังเกตก็คือเขามีโฟลเดอร์ Google แบบแปะมาให้ตรงนี้ด้วยนี่คุณดูโอ้โห เดี๋ยวนี้พี่แกก็คือโปรโมทเลยว่า Google อยู่นี่นะจ๊ะใช้ได้เลยนี่คือใหญ่โตมโหฬารมากๆ แล้วนี่ทุกคนดูเนี่ย Gemini นั่นดูคุยแล้วเนี่ยสวัสดี Gemini ได้ยินฉันไหม
ได้ยินชัดเจนเลยครับ สวัสดีครับคุณลูกค้า มีอะไรให้ผมช่วยดูแลไหมครับ
เออเป็น
วันนี้
ฉันไม่ใช่ลูกค้าคุณ ฉันเป็นคนใช้อ่ะแบบคนใช้งานอ่ะ
ครับ ขอโทษทีครับ ผมเข้าใจผิดไปหน่อย คุณผู้ใช้มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ วันนี้
อ่าวันนี้ฝนจะตกไหมพอดีจะไปข้างนอกอีกแล้วอ่ะ
วันนี้ในกรุงเทพมหานครมีโอกาสเจอฝนครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะตกหนักแค่ไหน คุณผู้ใช้จะออกไปทำธุระแถวไหนครับ เผื่อผมช่วยดูพยากรณ์อากาศแบบละเอียดได้
เป็นไงทุกคน นี่ เดี๋ยวนี้ใช้ Gemini ได้หมดแล้วนะคะ ก็คือแบบตอนนี้มันมีความแบบ compatible หรือว่าความเข้ากันได้ของการใช้งานที่ที่เยอะขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากๆนะคะรวมถึงถ้าเกิดว่าใครอยากจะโหลดแอปพลิเคชัน หลักๆ ก็จะมี Huawei App Gallery แหละ อันนี้ก็คือเยอะมาก Huawei เองก็ไปจับมือกับธนาคารมาเพียบนะคะ พวกหลายหลายอย่างที่เราสามารถใช้งานได้ แต่ว่าจริงๆ ถ้าอยากให้นดุดนิยามมันนะ คือมันเหมือนแท็บเล็ตแนว productivity มากกว่า คือแนวแบบวาดรูป เขียนจดเอกสาร ดูหนังฟังเพลง อะไรเงี้ยทำงานประมาณเนี้ยมากกว่านะฮะมากกว่าจะเป็นแบบ gaming อะไรขนาดนั้นแต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะคะ เล่นได้โอเคเลย แล้วว่าความคุ้มของมันก็คือหมื่นต้นๆอ่ะคุณได้ของแถมเพียบนะฮะแล้วก็ตอนนี้มันเริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้วว่าเราใช้อะไรเนี่ยคือมันก็ใช้ได้หมดอ่ะคุณก็ปรับเปลี่ยนไปตามความต้องการของเราดังนั้นคุณก็สามารถใช้งานได้เราคิดว่าถ้าเป็นแบบแอปพลิเคชันที่แบบมาตรฐานทั่วๆไปเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะคะก็สามารถใช้งานได้หมดนะคะตรงนี้ก็ลองเล่นกันดูแล้วกันในราคานี้เราคิดว่าแค่ของแถมก็คุ้มแล้วนี่คือราคาแล้วก็ของแถมที่จะได้ทั้งหมดนะคะจาก Huawei MatePad สิบเอ็ดจุดห้า สองพันยี่สิบห้า โอ้โห ชื่อยาวเหยียดเป็นกิโลนะฮะก็เราคิดว่าราคานี้ได้ของแถมขนาดนี้ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีตัวหนึ่งเลยที่ก็ว่าได้นะฮะรวมถึงงานประกอบอะไรก็แน่นหนาแข็งแรงตามแบบ Huawei นะคะวันนี้ดุดล่ำลาเพียงเท่านี้นะคะหวังว่าคนที่กำลังมองหาแท็บเล็ตราคาหมื่นต้นที่ได้รับประสบการณ์แบบ พี ซี level เนี่ยจะชื่นชอบกันนะคะรวมถึงเรื่องของการวาดรูป Go Paint อะไรเงี้ยเราคิดว่าน่าจะตอบโจทย์มากๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะโอยาสึมิค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย